สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรสองตัวบนหรือว่าสองตัวล่าง ประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อ่า คลิปนี้นะตามไปด้วยนะคะ สูตรที่ เอฟ ซี นะคะของทางช่องขอมานะคะ คนที่ไม่ได้ขอก็ดูตามที่เพื่อนเขาขอมา แสดงว่ามัน เอ่อ เข้าหรือว่ามันหลุดมีความสนใจอะไรอย่างใดเขาถึงขอมาลองมาดูกันนะคะ จะเป็นนะคะสูตรเด่นนะคะ ไม่ใช่เด่นนะคะท่านผู้ชมสูตรสองตัวบนนะคะ เป็นคู่เด่นบนล่างไว้ง่าย เป็นจับคู่ไว้เลยนะคะ เออเป็นสูตรสองตัวบนล่างนะคะ อันนี้จะอยู่ใน อี พี ที่สองแล้วนะคะท่านผู้ชม เผลอแป๊บเดียวนะคะ อี พี ที่สองแล้วนะคะ อี พี ที่หนึ่งใครยังไม่ได้ชมลองเข้าไปหาชมดูนะคะ อาจารย์ก็วางเป็นเลขวิ่งบนนะคะ แบบตัวเดียวเลยนะคะ ตามต่อของงวดที่แล้ว ทีนี้เรามาอาศัยนะคะ สูตรที่อาจารย์วางไว้ให้นะคะ งวดที่แล้วของวันที่หนึ่งนะคะ คู่นี้นะคะจะจะอยู่ใน อี พี อี พี ที่หนึ่งนะคะ ของวันที่หนึ่งสิงหาคมเลยนะคะ อาจารย์จับให้เนาะเริ่มต้นเลยนะคะ ก็คือเปิดมาที่สองตัวบนหรือว่าสองตัวล่างนะคะ ของงวดวันที่ เอ่อหนึ่งสิงหานี่นะคะเอาอันนี้เลยนะคะ ดูตามนี้ไปก่อนนะคะ มาดูตัวที่อาจารย์คำนวณมาให้ได้นะคะ ในงวดแรกงวดที่หนึ่งนะจะได้คู่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะคะ สองหกแล้วก็สองเจ็ด อันนี้จะเป็นแนวทางของ บนแล้วก็ล่างด้วยนะคะสองอันนี้เลยนะทั้งบนแล้วก็ทั้งล่างนี่ค่ะ ผลออกนะคะออกมาที่ เอ่อข้างบนหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกข้างล่างหนึ่งเจ็ดนะคะก็เข้า หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดทั้งบนทั้งล่างเลยนะใครที่เป็น เอฟ ซี ของทางช่องบางท่านเขาก็ตามสูตรนี้นะคะ ก็คือไม่ทราบว่าอยู่บนหรืออยู่ล่างเพราะว่าตัวเลขมันมีอยู่แค่สี่ชุดเขาก็เลยจับทั้งบนและล่างนะคะ ก็ประสบความสำเร็จไปสำหรับใครที่ใช้สูตรนี้นะคะ งวดที่หนึ่ง ต่อไปนะคะดู งวดที่สอง เดี๋ยวเรามาคำนวณ ด้วยกันในงวดที่เราจะใช้ของวันที่สิบหกสิงหาอันนี้ดูแนวทางไปก่อนนะคะ ขยับมาเป็นงวดที่สองนะคะอาจารย์ก็คำนวณมาให้นะได้คู่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนะคะออกมาที่หกเก้าศูนย์ก็จะได้คู่เก้าศูนย์มาที่บนนะคะ มาที่บน ส่วนล่างก็ไม่เข้านะคะเข้าบน เข้าเก้าศูนย์ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้ก็ได้เก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์นะ ข้างล่างออกที่หกศูนย์นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวใช้ดินสอเขียนให้ เนี่ยบนตรงนี้ข้างล่างออกหกศูนย์ นี่ค่ะข้างล่างออกหกศูนย์นะงวดนี้อ่ะ ต่อมา ดูงวดที่สามค่ะ ก็เข้าตรงตรงนะคะแล้วก็อันนี้ก็ตรงนะคะตรง งวดที่สาม คำนวณมาได้ทั้งหมดสี่คู่นะคะก็คือเก้าสอง เก้าสาม ศูนย์สองแล้วก็ศูนย์สามออกมาที่ห้าเก้าสามนะคะ ข้างล่างออกมาที่สี่สองเดี๋ยวอาจารย์เขียนเบาๆไว้ด้วยดินสอนะคะข้างข้างล่างสี่สองเนาะ ก็เข้าไปที่ข้างบนนะห้าเก้าสามก็คือคู่นี้ก็เข้ามาที่ตัวตรงเลยนะคะ เป็น งวดที่สามแล้วนะคะนี่ ล่างก็มีเข้านะคะ ต่อไป เราก็เหยียบมาดูงวดที่สี่เลยนะคะ คำนวณมาได้ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสอง หนึ่งสามออกมาที่นะคะ ข้างบนนะท่านผู้ชม ออกอะไรอ่ะ ห้าศูนย์สี่นะ เดี๋ยวเขียนข้างบนไว้ให้ตรงนี้นะห้าศูนย์สี่ สาม สามตัวท้ายมาที่หนึ่งห้าศูนย์สี่มันไม่มีนะคะท่านผู้ชมมันจะมีแต่ศูนย์สามเลยค่ะเอ้ยไม่มีแต่ศูนย์สามแต่มันมาออกที่ข้างล่างนะคะคือ สามหนึ่งหนึ่งสามนะคะตรงนี้เลย ตัวศูนย์สี่ก็ อ่ะไม่มีไปก็อยู่ที่ล่าง ต่อไปคำนวณเหมือนเดิมนะในสี่ชุดนี้นะ สี่ชุดนะคะ ก็มาได้คู่ที่ แปดเก้า แปดศูนย์ เก้าเก้าแล้วก็เก้าศูนย์นะคะสี่ชุดนี้ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้เนาะข้างบนออกเลขอะไรนะคะ ข้างบนจากห้าศูนย์สี่ก็จะเป็นตรงนี้เนาะห้าศูนย์สามเขียนเบาๆไว้ให้นะจะได้ บางครั้งก็บางครั้งก็ลืมนะว่ามันออกตัวไหนมาบ้างนะคะอย่างนี้นะศูนย์สามไม่ไม่มีค่ะท่านผู้ชม แต่มันจะมีแปดเก้า ก็มาที่ตัวตรงเลยนะคะแปดเก้าตัวนี้มาอยู่ที่ล่างสี่ชุดบนล่างนะคะท่านผู้ชมอ่าบนนะคะไปแล้วทั้งหมด หนึ่ง สอง สองงวดเนาะบนหนึ่งสองสามงวด หนึ่งสองสามงวดเนาะล่างก็หนึ่งสองสามอ่ะบนก็สามล่างก็สามอย่างเงี้ยเข้าบนเข้าล่างเข้าบนเข้าล่าง อ่ะบางครั้งก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง อันนี้ห้างวดละ ต่อไปนะคะงวดที่หกอาจารย์ก็ทำให้เหมือนเดิมนะ คำนวณมาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็คำนวณมาด้วยกันนะระหว่างอาจารย์กับ เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาได้คู่สองหก สองเจ็ด สามหก สามเจ็ดออกมาที่สามสามหกนะคะเนี่ยอันนี้งวดนู้นนะแล้วก็มาทำของวันที่หนึ่งสิงหาอันนี้เอ่อวันที่สิบหกกรกฎาคมนะคะออกมาที่สามสามหกใช่ไหมส่วนข้างล่าง ก็ออกมาที่น่าจะเป็นสองหนึ่งเนาะ สองหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ ก็ ถ้า สี่ชุดนี้ก็อยู่ที่ บนนะคะอยู่ที่บนสามสามหกนะคะ โอเค หกงวดเนี่ยคืออาจารย์เห็นว่ามันเดินมันเดินมาดีแล้วตัวเลขมันน้อยชุดนะอาจารย์ก็คำนวณให้ต่อไปเลยค่ะคำนวณให้ของงวดวันที่ วันที่หนึ่งสิงหานะคะตามนี้เลยนะ ถามว่าชอบไหมนะคะถ้าใครชอบสูตรสูตรนี้นะก็ก็แสดงว่าไม่ชอบสูตรเยี่ยมใช่ไหมเพราะว่าเยี่ยมเนี่ยมันก็เดินดีนะคะท่านผู้ชมมันไม่มีแนวทางของเยี่ยมเลยนะคะเนี่ย แล้วก็คำนวณมาด้วยกันแล้วก็จะได้คู่สามหนึ่งนะคะอาจารย์ก็เขียนด้วยดินสอไว้ให้ตรงนี้คือบนถ้ามามาบนเพราะมันมีเลขหนึ่งไงที่เราคำนวณได้เลขหนึ่งแล้วก็สี่สองก็เขียนว่าบนไว้ให้นะคะถ้าใครได้ดูนะเนี่ยบนนะคะแล้วก็มีตรงนี้ก็ไม่ได้เขียนอะไรก็ เน้นให้แค่เฉพาะสองชุดนี้ ถ้ามานะ เพราะว่าเราทำเลขวิ่งได้ที่เลขหนึ่งนะคะ อาจารย์ก็เขียนไว้ตรงนี้ด้วยดินสอนะวิ่งบนหนึ่งนะ อ่าแต่ว่าโอกาสมาก็ได้นะหรือว่าหลุดก็ได้นะคะตามนี้ ผลท้ายเราก็ ออกมาแล้วที่ศูนย์สี่หนึ่งนะข้างล่างออกสี่หกนะคะท่านผู้ชมอ่าสี่หกก็ตามนี้มันเข้ามาอยู่ที่ อยู่ที่บนเนาะอยู่ที่บนเพราะฉะนั้นงวดนี้เรามาตามกันต่อเลยนะคะ ตามนี้นะคะอันนี้คือของเก่านะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ คือแนวทางของเก่า อาจารย์ใช้เล่มเดิมเลยนะ มาคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชม แป๊บหนึ่ง ขอหาเอกสารนะ นี่เราจะมาคำนวณของงวดวันที่ สิบหกสิงหานะคะสิบหกสิงหา เริ่มคำนวณเลย อันนี้ก็จะเป็นงวดที่แปด นะคะ งวดที่แปดนะ เราก็จะใช้ แสนคือเลขสี่ สี่คูณสองเป็นแปด สี่สองแปด แล้วก็เราก็จะบวกกับพันนะพันก็คือเลขเจ็ด สี่สองแปดบวกพันเจ็ด มองตัวเลขรางวัลที่หนึ่งแล้วใจหายแวบๆเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะอาจารย์ก็จัดตัวนี้ไปนะคะจัดตัวนี้ไปเหมือนกันนะในตัวอาจารย์เองนะเนี่ยศูนย์ เจ็ดสี่นะคะท่านผู้ชมศูนย์เจ็ดสี่อาจารย์จัดตัวนี้ไปชุดนี้เลย กดหนักไปเลยนะคะเพราะว่า เออ คนที่อาจารย์เคารพนับถือนะเขา เขาเขาเรียกอะไรคะเขาเขา นั่งสมาธินะท่านผู้ชมแล้วเขาจะเห็นตัวเลขนะ ทุกงวดทุกงวดทุกงวดเลยนะคะเป็นเขาเรียกว่ามาจากญาณสมาธิอย่างเดียวล้วนๆเลยนะคะแล้วก็อาจารย์ก็ได้รับตัวเลขเหล่านั้นมาแล้วก็ส่วนใหญ่จะเข้าแทบทุกงวดเลยนะคะอันนี้เป็น ได้ส่วนตัวมานะคะได้ส่วนตัวมาแล้วเขาเสียชีวิตไปนะคะท่านผู้ชมเสียชีวิตไปงวดที่แล้วเนี่ยแหละแล้วก็อายุเขาเจ็ดสิบสี่นะอาจารย์ก็จัดไปศูนย์เจ็ดสี่เลยนะคะแล้วก็มาตรงกับเลขที่เราทำได้นะหลักหน่วยจะมีเลขหนึ่งกับเลขสี่เนี่ยนะเลขหนึ่งกับสี่หรือมันอาจจะเป็นตัวนี้อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ฝันเห็นโลงศพนะคะฝันเห็นโลงศพนะแต่ว่าในโลงศพนั้นจะเป็นคนแก่ที่เป็นผู้ชายนะนอนตายอยู่ในโลงศพอาจารย์ไม่กล้าดูนะคะแต่รู้ว่าน่ะในในโลงนั้นน่ะเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยโอ้โหกดไปเต็มที่เลยท่านผู้ชมศูนย์เจ็ดสี่นะโอ้โห ความ ตอนหวยยังไม่ออกนะยังคิดอุ้ยจะเอาตังค์ไปทำอะไรเนาะอะไรโอ้โห พอหวยออกมาโล่งเลยค่ะท่านผู้ชม อ่ะมาดูต่อเนาะอะไรล่ะตอนนี้แสน สี่ สี่ สองแปดพันเจ็ดอ่ะ เอาเอาตรงนี้ให้เสร็จให้เสร็จก่อนหมื่น ศูนย์ เขียนไว้ก่อน แล้วเราก็เอาบวกกับร้อยบนศูนย์ แล้วก็บวกกับสิบล่างเลขสี่ อ่ะมีอยู่แค่นี้เนาะ ตีเส้นก่อน ประมาณนี้ แล้วมันแค่สองตัวก็ประมาณนี้แล้วกัน นะคะ แล้วก็แบบนี้เลย เจ็ดกับแปดแปดกับเจ็ดนี่ก็เป็นสิบห้า ห้า กับบวกหนึ่งเป็นหก อ้าว เราทำเลขวิ่งนะคะเลขวิ่งบนเราก็ได้เลขห้าเหมือนกันนะท่านผู้ชมแต่เราก็อย่าเพิ่งปักใจอะไรเนาะ ห้านะมีแล้วเลขห้า อันนี้บวกกันศูนย์ศูนย์สี่ก็ได้สี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าอ้าว มีห้าสองตัวเลยท่านผู้ชมห้า นี่ก็ห้าอีก เกิดจากการเดินไปที่หนึ่งแต้มเราจับคู่เลยเนาะห้า ห้าสี่โอ้ยเลขตัวนี้ก็มายากเนาะห้าสี่ ห้าสี่แล้วก็ห้าห้า ทำเหมือนเดิมเนาะห้าสี่ห้าห้า แล้วก็หก หกสี่ หกห้าอ่า แบบนี้นะคะท่านผู้ชมจะมีสี่ชุดนี้นะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวลองนับว่าบนมากี่งวดล่างมากี่งวดเนาะมันจะออกเขียนตรงนี้เนาะเลขออก แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง ออก ออกอะไรนะ จะอยู่ที่บนหรืออยู่ที่ล่างนะคะอันนี้คือคือบนล่างนะ ออกวันที่ สิบหก แป๊บเดียวนะท่านผู้ชมเดือนสิงหาแล้ว หกเจ็ด สิงหาก็หาอย่างเดียวเลยเนาะสิงหาใครเกิดเดือนสิงหาก็หานะคะ เขียนชื่อช่องหน่อยเนาะ Me De Channel เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กัน จะทราบว่าน่าสนใจหรือไม่นะสำหรับสี่ชุดนี้ เราต้องไปหาหลักหน่วยบนนะคะให้ได้ ถ้าหลักหน่วยบนมีจำนวนเลขห้าเลขหกแล้วก็เลขสี่นะติดอยู่เสี่ยงโชคเป็นบนได้นะคะแต่ถ้าติดไม่ติดหลักหน่วยบนอาจารย์คิดว่าก็ไม่น่าสนใจนะคะไม่น่าสนใจเพราะว่าอาจารย์เชื่อมั่นในสูตรหลักหน่วยบนสำหรับงวดนี้หรือว่าใครจะติดไว้ก็ได้นะคะถ้าไม่มาบนไม่ได้ก็นำมาดูเลขล่างนะคะท่านผู้ชมห้าสี่สี่ห้าก็เป็นเลขมายากหกสี่ก็หกสี่สี่หกก็งวดที่แล้วออกไปแล้วนะคะ ออกไปสี่หกแล้วล่างนะหกห้าห้าหกนี่ก็เลขพี่น้องนะคะท่านผู้ชมแต่ก็ เนี่ยล้วนแล้วแต่ โอ้มายากหมดทุกตัวเลยเนาะหกห้าห้าหกนี่ก็มาได้อยู่นะแต่ว่านานๆจะมาครั้งหนึ่ง ลองวิเคราะห์ดูเนาะ อ่า อย่างน้อยมันก็มีตัวชนนะที่เป็นเลข เลขห้าละหนึ่งห้า เลขห้าที่เราทำได้อาจจะอยู่ร้อยสิบหน่วยอันนี้เราไม่ทราบหรืออาจจะเข้าหรืออาจจะหลุดนะคะเนี่ยยังไงอยากให้ เอฟ ซี ดูหลักหน่วยก่อนเนาะหน่วยบนนะคะท่านผู้ชมที่เรา เราทำได้ของงวดที่แล้วนะก็ดีอยู่นะ เข้าตัวเดียวเลยเนาะเลขหนึ่งนะได้ตัวเดียวเอาตามนั้นแล้วกัน เดี๋ยวก่อนนะ ส่วนตรง ตรงสูตรนะที่อาจารย์วางให้เป็นแนวทางของข้อมูลบนแบบแฮชแท็กสองแบบสามตัวนะท่านผู้ชมถ้าเป็นแนวทางบนนะ ที่วางมาทั้งหมดเลยเนาะ วันที่หนึ่งสิงหาใช่ไหม สูตรก็ เข้า เข้ากับหลุดนี่เดี๋ยวเช็คดูว่าสูตรแรกก็หกหนึ่งสองใช่ไหมเข้าที่เลขหนึ่ง โอ้สูตรก็หลุดเยอะเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมสูตรก็หลุดแบบประมาณครึ่งๆเลยเนาะ เพราะว่ามันไม่มีเลขสูงสูง อย่างแปดเก้าหนึ่งนะแปดเก้าหนึ่งก็เข้ามาที่อะไรอ่ะ ศูนย์สี่หนึ่งก็เข้าหนึ่งอยู่นะศูนย์ห้าหกก็เข้าที่ศูนย์ ลองมาเช็คดูเนาะ ตัวเยอะๆที่เราทำได้มีทั้งหมดสามตัวสามเจ็ดแปดนะท่านผู้ชมออกศูนย์สี่หนึ่งเนี่ยตรงนี้ก็พลาดไปแล้วนะไม่เข้านะคะ แต่ตรงนี้อันเนี้ยอันเนี้ยที่อาจารย์วางไว้ให้ตรงนี้นะ อันเนี้ยท่านผู้ชมนะ สามสี่เจ็ดเนี่ยอาจารย์ก็ใส่ดาวไว้ให้ถ้าใครดูเนี่ยเน้นเน้นให้วิ่งที่เลขสี่นะคะ ถ้าสี่ไม่มาอาจจะเป็นเลขเจ็ด หรือว่า สี่ไม่มาอาจจะเป็นเลขเก้าแต่ตรงเนี้ย มันเป็นเขาเรียกแสนเป็นสามนะคะท่านผู้ชมอันนี้คือแสนเป็นสามอาจารย์ก็ใส่ดาวไว้ให้ เพราะว่ามันเป็นดอกจิกที่อาจารย์ชอบนะแล้วเมื่อไหร่จะมาอีกก็อย่าลืมทักทายอาจารย์มาแล้วกันเนาะ ตัวเลขเยอะๆนะคะท่านผู้ชมเนี่ยมันก็ไม่มานะคะตัวเลขเยอะๆที่เราคำนวณมาได้แล้วสูตร ลองเช็คดูเนาะ ก็มีเข้าอยู่นะเลขหนึ่ง ที่เราไม่เอาถ้าไม่เอาหนึ่งกับสองถ้าไม่หลุดก็จะเป็นเลขหกแบบนี้ที่อาจารย์คิดว่าเนี่ยหนึ่งนะในแถวทางของหลักหน่วยมันก็เข้า ไม่เข้านะหนึ่งสูตรหนึ่งเดี๋ยวดูเขียนไว้ก่อนหวยออกศูนย์ สี่หนึ่งเนาะ เข้าหนึ่งสูตร สองสูตรสามสูตรสี่สูตร ห้าสูตร หกสูตร เจ็ดสูตร นี่อมตะตลอดชีพเข้าเลยค่ะเจ็ดสูตรอันเนี้ย สี่กับหนึ่งเลยเข้าสองตัวเลย เจ็ดแล้ว แปดสูตร เก้าสูตรสิบสูตรสิบเอ็ดสูตรสูตรหลังๆเนี่ยที่อาจารย์วางให้นี่เข้าดีนะสิบเอ็ดแล้วนะสิบสองสิบสามนี่เข้าสองตัวเลย นี่เข้าสองตัว สิบสาม สิบสี่เอา สิบสี่แล้วสิบห้า เลขประจำวันก็เข้านะคะท่านผู้ชมที่เป็นเลขศูนย์ อาจารย์คำนวณได้เลขศูนย์นะนึกว่ามันจะมาล่างแล้วตัวนี้มันน่าจะเป็นเลขแปดเนาะ เพราะว่ามันเป็นเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้าศูนย์น่าจะเป็นเลขแปด ของเยี่ยมอะนะเนี่ยมันมาชนตรงนี้กำลังวันก็ไม่ใช่กำลังวันนะคะประจำวันเข้านะคะท่านผู้ชมเนี่ย โอ้ก็ สิบสี่สิบห้าสูตรเหมือนกันนะที่เข้าเดี๋ยวเอาคัดเฉพาะที่เข้าดีไหมคะท่านผู้ชม เพราะว่ามันก็ที่อาจารย์วางไปให้นี่ก็ A ถึง Z เลยเนาะ A ถึง Z ก็เข้ามาตั้งสิบห้าสูตรอ่าสิบห้า สิบห้าสูตรก็ก็เยอะอยู่นะ อ่าตามนี้นะสูตรเนี้ยอาจารย์ลดหน้าจอให้นะอันนี้ของของงวดนี้นะคะท่านผู้ชมของงวดนี้ งวดที่สิบหกสิงหาคมเนี่ย ตามนี้เลยนะแล้วเลขวิ่งเราก็ได้วิ่งบนนะได้ที่เลขห้า วิ่งบนที่เลขห้าเดี๋ยวเขียนไว้ให้แล้วกันตรงนี้เนาะ แต่เราต้องไปคำนวณเออเขาเรียกอะไรหลักหน่วยบนก่อนนะคะท่านผู้ชมถ้ามีหลักหน่วยบนติดใช้ได้ถ้าไม่มีก็ รอไว้ก่อนเนาะว่าจะ คิดก่อนนะว่าจะใช้หรือไม่ใช้นะวิ่งบน อันเก่าเนาะได้เลขหนึ่งใช่ไหมเข้างวดนี้ห้า นะคะห้า โอเค ถึงมันจะมีชุดชนนะที่ติดห้า ติดติดห้าติดห้า ก็ยังไม่มั่นใจเนาะเราเดี๋ยวไปคำนวณหน่วยหน่วยบนก่อน นะคะรอก่อนนะคะท่านผู้ชมใจเย็นๆนะ อ่าอันนี้คือของเก่าไอ้นี่คือของใหม่นะถ้าเป็นของเก่าก็อันนี้นะคะนี่ อันนี้ ดูแค่นี้ก็พอแล้วนะ นี่ก็เอาอันนี้ ตามนี้เลยเนาะอ่าเข้าใจตรงกันนะคะ อ่าตามนี้เลย เดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์ก่อนแล้วก็ทำงานต่อลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ